สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะเมื่อนี้เนาะค่ะก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูกับสภาท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทาง ปู่บ้านดุงเนาะค่ะงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะแนวทางของปู่กะหลุดเนาะค่ะโค้งสุดท้ายบ่ได้มาหาปู่เนาะค่ะได้ยินว่าปู่ถูกสามศูนย์อยู่เนาะค่ะ งวดนี้เราก็มาติดตามกันเนาะค่ะว่า ปู่จะได้แนวทางให้ตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
อัน
ครับ
หกศูนย์สาม
เอาครับผม
ก็เลย
อืม
ลองลองมึงนะบ่
ครับ
ตัดสมัครคักๆก็บ่ได้สุดที่
กราบนมัสการครับปู
เออเจริญพร
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับผม
เจริญพรเจริญพร
อันตัวมักแท้ๆนี่ไหนครับครับปูเนาะหาศูนย์ศูนย์หาไหม
โอ้ยสองศูนย์
สองศูนย์แล้วปูเนาะผมก็อุ้ยผมก็จนว่ามั่นใจ
อ่า ย้ายนะสิว่าสามสิบเนาะ
แม่นปู
แล้วว่ายี่ค่ะยี่สิบมัน
เออว่ายี่สิบไอ้ที่ว่าปูว่าไอ้นิมิตฝัน
แล้วต้มเขาต้มเขานะ
ว่าย่ายเพิ่นต้มเขาวขายถุงละเศร้าโอ้ยายละบอกถึงว่า
น้องไปไปมาฝันเนี่ยนะยังมาแรงมานอนฝันว่า
ครับ
เลขมันสิว่ากันหกศูนย์สาม
ครับผม
อืม
อืม
เลข
เอาได้ยินปูว่า
ก็เลยบ่มักมันบ่เคยออกจากเทียฝันแบบนี้
ครับคือได้ยินได้ยินปูเพิ่นว่าโอ้ปูเพิ่นได้อยู่เด้อสามศูนย์เพิ่นได้ออก
ค่ะ
อืม
รถใหม่เพิ่นเด้อ
<laughs> คือได้ยินว่าไปจองรถบ่ค่ะปู่
<laughs> รถยังปู
รถอันนี้ละซื้อมาแล้วลูกชายเอาไป
โอ้
รถรถเก๋งบ่ปู
เออรถรุ่นเดียวกันละ
ได้ทะเบียนแล้วบ่ปู
ทะเบียนก็มาพร้อมนะ
ทะเบียนมาพร้อม
มันรถ
มือสองอ่าท่าน
มือสองนะ
ค่ะ
ผู้ชมจังว่า
ออกถูกจะได้ออกรถเก๋งตัวนี้ค่ะปู่
อืม
<laughs>
ว่าละราคามันแพงซุมื้อนี้
บ่แพงอ่าท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ
ราคารีวิวเขาขายรีวิวธรรมดา
เนาะ อ่าผู้ซื้อ
ค่ะ
บ่ได้
มาไว้
อืม
ขี่
ใส่เปิดกิจนิมนต์ไปนั่นไปนี่เนาะปูเนาะ
บ่ได้ตากฝน ยามไปลงบ่
อ่ายังไปลงโบสถ์
ก็บ่ขับเองดอกให้ลูกชายล่ะครับไปส่งก็ได้
โอ้ค่ะ
เออใช่ครับ <laughs> เอาแล้วปูนั่นเพิ่นขับเองบ่
ครับครับก็มีผู้เบิ่งเนี่ยแล้วแต่เราบ่ดี
ตาเพิ่นบ่ดี
อืม
ต้องมีผู้นั่งไปนำ
อืม เอา
นั่งได้ซิ
งวดนี้จังไดปูงวดเนี่ย
เมื่อนี้บ่ทันได้หยังนี่เด้
เอา
คันบ่มักตัวเก่า
อืมมาแล้วก็จะบ่
<laughs>
ให้ลูกหลานน่ะบ่ปู
คันบ่มักตัวเก่ามันตัวเก่าเท่านั้นคันมี
อืม ทะเบียนรถทะเบียนรถตัวใดล่ะปู
ห้าสองเจ็ดเก้า
โอ้ทะเบียนงามเลยล่ะปู
ห้าสองเจ็ดเก้าโอ้
ห้าสองเจ็ดเก้า
อืม
ค่ะ
ทะเบียนห้าสองเจ็ดเก้าโอ้คุณนะครับ
เหนียว
รถปูคุณนะครับอืม
คันมันมาก็สิเอาน้ำก้นก็สิตัวเก่าเท่านั้นแหล้ว
อืม
ตัวใดล่ะคะปู่
ซุมมันติดศูนย์นะ <laughs> ศูนย์สองสองศูนย์นี่นั่น
ค่ะ ปู่ยังมักศูนย์อยู่คือเก่าบ่คะ
เอาบ่นิมิตบ่ฝัน
มักอยู่
ค่ะ
เนี่ยบ่ปูงวดเนี่ย
บ่ทันได้ฝันหยังเลย
ท่านได้ฝันหยังอืมแต่ว่าเก่าตัวมักตัว
บ่ บ่ทันได้ฝันจักสิว่าจั่งใดเลย
ครับผมอืม
แต่ว่าบ่เพิ่นมักก็มักซุมซื้อไว้บ่ทันออกนี่แหล้ว
อืม
เลข
อืมต่อทะเบียนรถห้าสองเจ็ดเก้า
ห้าสองเจ็ดเก้า
ห้าสองเจ็ดเก้าพี่น้องทะเบียนรถเป็นรถปูว่าซื้อมาไว้ใส่นะพี่น้องครับบ่แพงหรอก <laughs> ก็ได้โชคสามศูนย์
สามสี่หมื่นเนี่ยว่านี่นะรถจำมื้อนี่
เออนะปู
ค่ะ
ครับ
รถ ตั้งแต่สวสเลยนะ
พอได้ใส่นะปูเนาะ
ศูนย์สามศูนย์สี่คนนะ
อ่าเอาพี่น้อง
จนมายี่สามเลย
เอาปูมักตัวใดงวดนี่ครับผม
<laughs> เออเพิ่นมากเลย
ครับ มักชุดใดครับปู ปากกาผมแน่นแน่น
มักแปดหาไว้เดี๋ยว
นักแปดห้าติปู
หาแปดห้าแปด
เอาท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวเบาเถาเขียนให้
ศูนย์แปดห้า
ครับ
อืม
ปู่บ้านดุง
อืม
ครับเนาะ หนึ่ง
มันบ่ได้ฝันเลยนะ
นั่นในฝันนั่นปปู
เออมัก มักศูนย์แปดห้า
มักตัวใดกับปู
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
อืม
เด็กปูมักเด้อพี่น้องเด้อ
แปดห้าห้าแปดตอนนั้นลงไป
แปดห้าห้าแปดท่านปปูครับ
เออ หกประตูนะ
อ่าในเหนียวนะปูเนาะ
<laughs> เออ
ครับ
ซ้ำนี่แล้วก่อน
แปดห้าแล้วก็
ศูนย์ห้า
ศูนย์แปดศูนย์ห้านะปูเนาะ
เออศูนย์ห้าศูนย์แปด
ศูนย์แปดแค่นี้ อ่า
ตัวเก่าต้องเอาก็ได้แล้ว
ตัวเก้ากับเก้าศูนย์ห้าบ่ปูตัว
เก้าศูนย์สอง
เก้าศูนย์สองอ่า
ศูนย์สองอ่ะ
อ่า เอาเลขทะเบียนรถปูไปนำนะครับเนาะ
เอาตัว
เลขทะเบียนรถ
งามอยู่แล้ว
ชุดเก่าปูเก้าศูนย์สองปูว่าพี่น้อง
อืม
ครับ
ข้าวมันน้ำก่อนอยู่
อ่าหามานำกล
กันกันไว้
ตัดเอาพี่น้อง
ครับ มันสิหลายตัวนะให้มันฟันด้วยกัน
อ่า ให้ฟันก่อนเนาะปูเนาะแล้วก็เลขทะเบียนรถปูห้าสอง
ค่ะ ทะเบียน ทะเบียนโชค สามศูนย์ บ่ค่ะปู่ <laughs>
อ่า
สองเจ็ดเก้า
นี่พี่น้องปูได้โชคสามศูนย์
ค่ะเด้ ค่ะ <chuckles>
<laughs> ปูมาได้โค้งสุดท้ายปูว่า
อืม
ฝันว่า อ่า ได้ฝันได้หกศูนย์สามที่ปู
หกศูนย์สาม
เอาพี่น้อง
ชุดก่อนฟันตัวนั้นมันบอกไหมมันมีแต่ เขาบอกว่าสองสองเก่า
ครับ ตัวมักนี่คือนี่เรียกว่าปูศูนย์แปดห้าแปดห้าเนาะ
เออนี่ละนี่ละเออแปดห้านี่ละ
อ่า อันนี้ชุดเก่าอันนี้ทะเบียนรถเด้อพี่น้องเด้อ
ชุดเก่า
ทะเบียนรถปู
ต้องคือดิเนาะ
ครับ
มันบอกตัวอะไรเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะ เงี้ยตาเขาตัดเอาใส่
อ่า ตัดนี่แม่ปูหาสองเจ็ดเก้านี่
เออ้ เออห้าสองเจ็ดเก้า
ผู้ใดมักห้าสองเจ็ด
อืม
มันไม่บ่ปูนี่หรือสองเจ็ดเก้านี่เนาะปูเนาะ
เออ สองเจ็ดเก้าก็ได้อืมจังซั่น
เออ ตัดเอาได้อพี่น้องเด้อทะเบียนรถปูครับปูว่าเป็นรถมือ
แม่นบ้านนี่ก็สิทดลองนำอยู่นี่มัน
เอาปู
เคยเข้า
เนาะปูเนาะ
คาดเขียวๆขายออกไปออก สามตัวออกอยู่บ่เซาน่ะชุดกับชุดอ่าเขาเจ้ามาให้ใหม่ๆหกหกเก้า
อืม ครับผม ครับปู อืม
อืม
นะครับ อันนี้เป็นเลขมักปูได้อพี่น้องเด้อปูวางงวดนี่ท่านนี่นิมิต
อืมมันบ่ได้ฝัน
เก้าศูนย์สองก็เป็นงวดที่ที่แล้วที่ปูให้
ตัวเก่าตัวว่าหันละ
ตัววังหันเนาะปูเนาะ
อ่าเก้าศูนย์ห้าออกไปซะก่อน
อ่า
<laughs> แต่ว่าส่งมักอยู่นี่เนาะ
เนาะปูฝัน
เห็นไหม เห็นไหม
แม่นปู
อืม
ผมกับฝันได้นี่แหละปู
อืม เฮาคันเฮาบ่มันว่าบ่มีศูนย์เฮาก็มาใส่กับเก้าสองสองมาใส่กับเก้า
แม่นครับเก้าสอง แม่นครับนี่มันก็อยู่ในทะเบียนรถปูพร้อมนี่ครับตัดเอาพี่น้อง
<laughs> ได้กันบัดนี้
ครับ
เห็นได้เบิด
ครับเพราะว่างวดที่ผ่านมาปู
คันมันศูนย์บ่มาก็คือเอาสองมาใส่กับเก้าสองเก้าเก้าสอง
สองใส่กับเก้า ครับอืม
เท่านั้นนะ
เท่านั้นเนาะปูเนาะ นี่ทะเบียนรถเด้อพี่น้องเด้อปูว่าซื้อว่าแพงหรอกสามสี่หมื่น <laughs> ปูซื้อมาพอได้ใส่เป็นรถบ่แม่นรถใหม่รถเก่าพี่น้องปูกัดงวดที่แล้วนะปูกันเน้นคักสองศูนย์พี่น้องปูฝันว่าย่ายเฒ่าขายข้าวต้มหมูขายให้ถุงละเศร้าบาท
เราน่าสิว่าสามสิบแล้ว
เนาะปูเนาะ
ที่นี่เขา
เออ
เรียกเรียกบ้านซ้ำไปบอกตัวนี้
น่าจะ บ้านปูว่า
คนขายให้ไปก็จะว่า
แมนครับผม
บ้านว่าอยากมันบ่เคยออกหลายไปบ่ซื้อหลายน่ะ
ครับ
ซื้ออยู่นี่แหละมือมันออกเลย
<laughs> สามศูนย์เอาพี่น้องนะครับเนาะงวดนี้ปูมักเลขปูมักเด้อพี่น้องเด้อศูนย์แปดห้าเป็นเลขเป็นตัวเลขที่ปูมักเลขฝันท่านได้ฝัน
แต่แต่ว่าจังดีจังไดก็เอาอยู่แล้ว
ทะเบียนรถอันนี้ทะเบียนรถปูพี่น้อง
เขาเขามาต้องเอา
บ่แม่นรถไม่ดอกปูว่าซื้อรถซื้อรถอ่ามาใส่ซื้อๆพอได้ใส่
รถบ้านเขานะ
รถบ้านนั่นแหละซื้อมาใส่ปูว่าทะเบียนห้าสองเจ็ดเก้าหาได้โชคนะปูเนาะตัดเอา
เออตัดเอา
เพราะว่าปูก็ได้โชคได้บ่หลายดอกปูว่า <laughs> อ่านี่พี่น้องสามศูนย์งวดที่แล้วปูเน้นคักสองศูนย์สองสองศูนย์ศูนย์สองงวดนี้พ่อปูจะมาอืมหรือจะมาสองเจ็ดอีกตัวเก่าอีกบ่ปูเนี่ย
บ่เข้ามาแล้ว
มาบ่ปู
บ่ โอ้ยสิพูดเอาไว้มาตะกอน
<laughs> เป็นเจ็ดเก่านะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
อืม
กับผู้ใดมักสองเจ็ดเก้าตัดเอาด้วยพี่น้องหรือห้าสองเจ็ดตัดเอาหรือจะห้าสองเก้านะครับถ้าเน้นเน้นชุดนี้บ่ปูมักชุดนี้เล่นบ่
เออมักตัวนี้แหละ
ศูนย์แปดห้าเนี่ยนี่บ่ปู
ตัวหางมันนี่
อืม
เอากลับเอานะ
ครับผม
ตัวนี้แต่ระวังได้เลยระวังดีๆด้วยนะ
อืม ครับ อืมตัวแปดห้านี่ที่ปู
เออตัวแปด
อืม
แคปหน้าจอตามนี้เนาะค่ะในทางของปู่บ้านดุงเนาะค่ะงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ปู่ให้มาปู่ว่าเป็นเลขชอบเนาะค่ะ ปู่ยังบ่ละฝัน ปู่ว่าเป็นเลขที่ปู่มักเนาะค่ะก็มีศูนย์แปดห้าเนาะค่ะ ตัดออกมาให้ก็จะมีแปดห้าศูนย์ห้าศูนย์แปดเน้นที่แปดห้าเนาะค่ะ ปู่ว่ากลับตัวนำเนาะค่ะ แล้วก็เก้าศูนย์สองนี่เป็นเลขตัวเก่าเป็นเลขงวดเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะพิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะ แล้วก็เลขทะเบียนรถเนาะค่ะ ทะเบียนรถปู่ถูกเลขศูนย์สามปู่ก็เลยซื้อรถเนาะค่ะ ซื้อรถเป็นทะเบียนก็คือห้าสองเจ็ดเก้าเนาะค่ะถ้าท่านใดชอบก็จัดได้เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ